คริปโทน่ารู้กับกลต
ตอนกำเนิดบิตคอยน์ บิตคอยน์เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีคนนิยมซื้อขายมากที่สุด ปัจจุบันมีส่วนแบ่งการตลาดเกือบครึ่งหนึ่งของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล บิตคอยน์กำเนิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้ใช้นามแฝงซาโตชิ นากาโมโตะได้ออก white paper นำเสนอแนวคิดระบบชำระเงินดิจิทัลที่ไร้ศูนย์กลางด้วยบิตคอยน์โดยจะมีจำนวนจำกัด ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญภายในปี สองพันหกร้อยแปดสิบสาม บิตคอยน์ถูกใช้ซื้อสินค้าครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่มีโปรแกรมเมอร์ขอใช้บิตคอยน์ หนึ่งหมื่น เหรียญแลกพิซซ่าสองถาด ซึ่งมีผู้รับข้อเสนอดังกล่าว อย่างไรก็ตามปัจจุบันประเทศส่วนใหญ่ไม่ยอมรับสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นเงินที่ใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย และธนาคารแห่งประเทศไทยไม่สนับสนุนการนำสินทรัพย์ดิจิทัลมาใช้เป็นสื่อกลางชำระค่าสินค้าและบริการ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบต่อเสถียรภาพและระบบเศรษฐกิจของประเทศขณะที่กลต.ได้ออกเกณฑ์ไม่ให้ผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลสนับสนุนหรือส่งเสริมการใช้สินทรัพย์ดิจิทัลชำระค่าสินค้าและบริการ
กลต.ดูแลตลาดทุนเพื่อให้คุณมั่นใจ